ว่าโจ้บ้าหมดแล้ว
ปั๊มอีกแล้วครับปั๊มนี้ปั๊มโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วครับ
หน้าหลอกขายหน้าเตี้ย
โอ้ย
วิ่งก้อน วิ่งก้อน
ไม่ใช่จอนจอนขึ้นเร็วนะ จอนไม่ออกหรอก
มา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 เว้ย
ตาดูใช่ไหม
ไอ้ตามเหลือมามาแค่มานั่งนี่เลยมามานั่งมา อยู่วางมานี่มานี่นี่มานี่
ไปล่างเลยไปล่างเลยครับ
มานี่ เออนี่ มัน
ปั๊มอีกแล้วปั๊มอีกแล้วทั้งวันทั้งคืนเลยปั๊ม
แล้ว
ลีลานะ
จะเล่นหน้าหน้าผงเร็วนี่ไม่ผง
โอ้เป็ดโลโล มามากินข้าวนู้น อ้าวนู้นอ๋อ
ตาไต้กินข้าว
ครับระวัง
ต้มเป็ดแหละ
ผมเรียกว่าเมาเหล้าแล้วดีกว่ากับจู
ได้แต่ขั้นนั้นได้ดูดูดิ แน่นอนมาแล้วนี่ ออกยังไงยัง
โอ้อย่าอย่านานเด้งนะปั๊ม
ยานี่เลยไป
เก๋ได้มาที่เลยครับ
เนี่ยตั้งอะไร
โอ้
ทุกที่ตอนตัวที่เป็นโล่ขันนั้นขันแข้งแล้ว
อะไรตัวนี้
เกือบเต็กจุดเลยครับ
ขันแข้งขันนั้น
เพื่อน ไม่มาหายเลยนะ อุ้ย
บรีก็เก่งจังเลย
หมูป่าโอ๊กนะ
มาออกมันมาออกกัด
นั่นครับ
เออ เออมันไปไปเลยเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันยาก อ่อนมา เออ
ของเชฟกูลูก ลูกของเชฟกู ปากกันไปแล้วนู้นชื่ออะไรนั้นนี่
โอ้ยำเลย
นู่นู่มาเลยนู้น
ไม่ได้เอาว่านมันเลยผมชอบขันนี่
มาต่อตุ่มเลย
ไอ้ของเชฟมันโอ้โหเลย อาจารย์
โอ้
ได้กินกันอาจารย์เลย
โอ้
มันไม่ได้ลากที่เลยเป็นเชฟ
ตายยังไม่เลย
ไม่สิ
ไม่ลูก
จริงครับ
โอ้ ไม่ขึ้นที่
ให้ตั้งที่มันได้กัน
ไม่ขึ้นที่ครับ
เอออย่าอย่า
ไอ้บ้านมันต้องเปิดอย่าปิดเบรกแน่นนะ
อย่ากันกับได้ตรงกัน
อย่าปิดเบรกแน่นนะ
ครับนะ
กับนาริมตั้งไว้ตอนนี้ก็อยู่ตอนเลย
แต่ไม่ห่วยเลยวะ
เน้น
มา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 
ที่ที่ไม่ออกเอานะ
มามามา
ใช่ตัวระวังดิโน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 
อย่าก้าวโค้งนะอัดขึ้นมาตาไม่กัดบนได้นี่อันกันนะ
เออตัวนี้นะ
นี่นี่ไม่คาด
เออแต่ว่าเบรกนั้นก็คือว่าอันไปแต่ว่าอัดไปเลยจำนี่ก้าวโค้งทุนเนี่ยนะนี่นะ
เราจะไปก้าวเลยไปเห็นโค้ง
ไอ้เรื่องเหม็นไหมเนาะ
ไอ้รู้ไหมพี่ไป
ติดกล้องไม้อะปาม
ไม่ไม่ไม่
ลา
เอาไม่ไม่
เห็นไม่เป็นตำแหน่งเลยวะ
เอ็นไปอยู่ตรงนั้นนานอย่างเร็ว
ปลาปลา
ฮะ
ปลาปลา
นั่นเราหมูเรียนมานี่เลย
ระวังที่ของ
เห็นไม่เป็นตำแหน่งนี่
ระวัง
อืม
มันอยู่แผลนี่
มามาเลย
มามานอน
มา
อ๋อน้องอย่าพ้นลงเหมือนท่านเลย เดี๋ยวตอนลุง
เหยื่อจิกว่าเหยื่อนุ่ม
อย่ากุ้งกับ
แต่ผมว่ากอง
มันเลยมันเออตั้งร่างมันตก มาไหม
อืม หนิงเลยนะ
กองแล้ว
กองเร็วข้าวกองไงเร็ว ไอ้เก้าข้าวกองไงเร็ว
ไอ้
ไอ้เก้า นะ
เอาขึ้นมา เอามาตึกตึก
ได้เลยเดี๋ยว
มา
ข้าวข้าวกอง
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยเอาตาขึ้นเลย
เอาเอาเอา
ออกรูเลยมั้ง
เออบ้านมา
เวลาน้องป่าลุงมันเวลาน้องป่าลุงมัน
ไม่
ไม่ครับ
ไม่มาที่
อย่างยุอ่ะ
ได้หนูใช่ไหม
นั่นอย่างยุอย่างยุ
มันตายนั่น
อ่าที่เนี่ยปาล์ม
นั่นนั่นนั่น
นั่นยัง
ลึกเลยไหม
ยัง ครับ
ไม่ไม่เกี่ยวของใครนะ
นี่ป่านี่ไปเลย
นั่นนั่นนั่น
เนี่ยเป็นวินนี่เนี่ย
ฮะ
มาอีกแล้ว
โอเค
นั่นแหละ
มาต่อเลย เอาเอาขึ้น
นั่นนั่นนั่น
ยัดมันนั่นเนาะ
ให้มันหลุดไปแบบนั้นแหละปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน อย่างนั้น ให้มันออกข้างนอกให้ได้ ส่วนนี้เลยที่แปดโลเนี่ยว่ะเพื่อนนวลเดี๋ยวบางนู้นบอกกัน
ตัวเนี่ยเลยตัวแป๊ด
นี่มันขนาดนี้ติด
ให้ให้ป้ามยอมก่อนเราต่อช่วย
มีการเงื่อนเล็กเลยย่อยเลยนะครับ
ธรรมดานะ
อ่าก็ไม่
ไม่ฟื้นไม่ฟื้นใช่ย้อนย้อนอยู่แล้วไม่ฟื้น
เนี่ย
นี่นัดในตัวนี้
อ่าโยน
ชน มันน่าแท้มั่งชน
เอาเอา
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
อะไรเลยเก้าเก้า
นั่นเลยขึ้นเลยยอมเลยยอมเลย
ว้า
โจนโจน
มาเลยครับมาแล้ว
เปิดหัวชม
จุมากไหมวะ
ไม่ต้องเที่ยงกันแป๊บเดียว
ตัวเลย
ใจเย็น
อันมาอันมา
ขึ้นมาน้องขึ้นมาเลย
ๆไม่ไม่ต้องแคบมันยอมแล้ว
ไอ้นู่โจนโจนโจน
โฉน ไม่โฉนกันล่ามเลยมึงเออ
โจนเลยยังไงรับตรงนี้
เดี๋ยวผมหวาล่าม
ล่าม
เออ
อ่า
นั่นเลย
กุ๊กกุ๊ก กุ๊ก กุ๊ก
มันไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
กุ๊กไก่
ไม่ใช่เกี่ยวก้าวแต่เดี๋ยว
พัชชาพัชชา
ลาม
ป่าล่าม
แรงแรงเตือน
นี่ไงเตือน
เกี่ยวไม่ใช่ก้าวแต่เดี๋ยว
เดี๋ยวไม่ครับ
อู้ป๊อบจะล่าม
ไม่
เกี่ยวเงือกมันแต่เดี๋ยว
รู้เลย
รับเลยรับรับเร็ว
ไม่เกี่ยวเกี่ยวก้าวเงือกกันแต่เดี๋ยว
เออทาง
ป๊อบจะล่ามครับ
ไอ้ใต้ฉลาม
เอาเกมเกมมานะ
ใช่กันนั้นอยู่เพื่อน
ไม่ฟื้นเกี่ยวอยู่นานแล้วไม่ฟื้น
ไอ้ดำนี่แป้งไงดำนี่
งูดำแพงเราตอนนี้กุ๊กผัดชา
ไม่ใช่ไม่ใช่แป้งไม่ใช่เวลากลับมันมันแป้ง ไม่ใช่ปลาแป้ง
ใต้ฉลาม
ไม่ใช่ไม่ใช่แค่แค่แค่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไหนก็คงมันนั่น
โอ้ ว่ามันน่ะประเภทอึด นี่แหละแมคโคร เรื่อยเรื่อยเรื่อย
เดี๋ยวใส่ที่ไงมันเที่ยวดี
นี่เรือ
ใต้ฉลาม
เอาให้ให้อยู่เป็นคนคน มันใจฮักกันคันอันนึงเนี่ยวะ
เอาก้าวเงือกมาเลยไม่ใช่ไม่เงือกไม่ก้าวเลย อย่าเดินดิเกี่ยวมวยไง
ไม่รู้ครับไม่รู้คนเอาเดี๋ยว
เงือกเงือก ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เย็นด้วย
เดี๋ยวประเภทนึงนะ เงือก
โอ้
ให้มันให้มันไปให้มันไปให้มันไป ให้มันไป
จะล่ามครับตอนนี้ตามตกเป็นจะล่ามเลย
เดี๋ยวใส่เดี๋ยวขึ้น
จะเล่าเกมรัวที่
ไม่รู้แต่ว่าดูเยอะนัดกับ
เก็บเลยออกไป
โอ้
อยู่นั่นอยู่
จะล่ามกับ
ตายเงือกอย่างเดียวตายเงือกอย่างเดียวตายเงือก แต่ปากมันปากมัน ยก
โอ้
ยกคนเดียวคนเดียวคนยกคนยกไอ้คน ยกมาติดติดยก
ไว้ดิ ไม่ ไม่ได้แล้วต้องโต้ไม้ใช่ไหม
มามัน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 บางมัน
ปั๊มยากันดุง
ติดคลิปไปน้องกันเลย
ไอ้นี่มันติดไอ้นี่ไง
จะเป็นลำเล็กวนอยู่เรียกวน
เอามาเอามา
แต่ก็ กอกนี้นู่นแล้วตึงดินเลยนะผม
ทุกจริงๆแล้ว
มุดสุดยอดไปเลยนะ